พูดได้ไม่อายปากเลยนะคะ พระอุบลวัดนาป่าแพง อำเภอเหล่าเสือโคก ไม่ใช่สิ อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี การลงคลิปว่าห้ามโน่นห้ามนี่ ห้ามรับบริจาค วัดถ้ำเทพสมงมงคลธรรม พระรูปอื่นเคยมาอยู่ที่นี่ แล้วรับบริจาคทำแท่งน้ำอย่างเงี้ย ท่านก็มาตีโพยตีพาย ไปละลานพระในถ้ำอ่ะ องค์นั้นองค์นี้ แค่คำว่าทำบุญแล้วไม่บอกท่าน แล้วจะบอกท่านทำไม บอกท่านท่านก็ทำบุญไม่เสร็จก็เอาไปอยู่วัดอื่น อย่างเช่นทำบุญสร้างถนนน่ะทำครบถึงแสนปะที่อาจารย์ดวงถวายน่ะ แล้วก็ยังไปมีหน้าบอกญาติโยมฝั่งนี้ว่าที่ทำไม่เสร็จอ่ะ ไม่ถึง100,000น่ะ เพราะว่าโอนเงินให้โยมธิดาน้อยแล้วลูกหลานเขาก็มาเข้าใจผิดธิดาน้อยอีก เมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะธิดาน้อยก็ไปเอาหลักฐานมาว่าซื้ออะไรบ้าง หลักฐานอยู่กับธิดาน้อย มีอะไรมาสู้ไหมไม่มี ใส่ร้ายลอยๆ แล้วการที่แอบอ้างว่า เอ้ยไม่ใช่แอบอ้างก็ท่านนั่นแหละเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำสมงมงคลธรรมจริงๆอ่ะทำไมถึงพระหลายรูปอ่ะ ถึงอยู่ไม่ได้รู้ปะก็เพราะท่านนั่นแหละใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปไล่พระอาจารย์กันน่ะหนีออกจากถ้ำพระอาจารย์ขันน่ะ เป็นพระในหมู่บ้านนี้นะ ท่านก็รักของท่าน ท่านรักหมู่บ้าน ท่านเห็นถ้ำนั้นน่ะ ในหมู่บ้านน่ะ ก่อนท่านแล้วท่านเป็นใคร ท่านใช้แค่คำว่าอำนาจ เป็นเจ้าอาวาสใช้สิทธิ์ไล่พระองค์นั้นองค์นี้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาช้านานอยู่ในถ้ำออกได้ด้วยเหรอ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ท่านมารับผิดชอบอะไรในถ้ำค่าน้ำค่าไฟแม่ชี ออกไหมค่าอาหารค่าโน่นค่านี่ เงินเดือนก็มีไม่ใช่เหรอคะเป็นเจ้าอาวาสน่ะต้องมีเงินเดือนกินสิ แล้วพุทธวัฒนะก็บริจาคมากมายวัดท่านก็ใหญ่โตมโหฬารน่ะ ท่านเคยเอามาบริจาควัดถ้ำเทพสมงมงคลธรรมไหมไม่เห็นมีอะไรก็เห็นแต่แม่ชีอ่ะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ทุกเดือน ลูกหลานเขาก็ลำบาก พระก็ไม่มีเมื่อพระไม่มี โยมก็ไม่มี ถามว่าวัดน่ะถ้ำน่ะดีๆทั้งนั้นเลย 3-4 ถ้ำน่ะ ถ้าบริหารดีๆจะมีพระดีๆไปปฏิบัติธรรมเยอะแยะมากมายแต่ท่านไม่ทำไง ท่านไม่ทำแถมท่านยังไปกีดกั้น ว่าพระองค์นั้นว่าพระองค์นี้จนพระหลายๆองค์นะอยู่ไม่ได้ ถ้าพูดถ้าขัดขวางบุญน่ะ ถ้าบริหารเองจะไม่มีใครว่าเลยไปดูซิไปพิสูจน์ซิ ตู้เย็นพังน่ะ ใครซื้อก็โยมธิดาน้อยนี่แหละเป็นคนซื้อ มันต้องใช้ไหมยุคปัจจุบันในตู้เย็นน่ะวัดอ่ะเป็นแม่ชีอ่ะต้องทำอาหารถวายพระธุดงค์อ่ะ ก็ต้องใช้ถูกไหม อะไรไม่มีอะไรขาดแคลนท่านเคยดูบ้างไหมในถ้ำอ่ะ ก็ไม่ดูพอคนอื่นทำบุญนี่ก็อ้างอย่างเดียวแหละที่อ้างเพราะอะไร อยากเห็นความสำคัญของตัวเองอยากให้เข้านิมนต์ไปเอาแค่ปัจจัยแค่นั้นเอง ไม่เห็นจะเอาจากวัดเหล่าเสือโก้กมาแบ่งปงแบ่งปันอะไรวัดทับเทมสมุงเลยก็อยู่มาตั้งนานแหละ แม่ชีอะไรก็ลำบากเหมือนเดิมแต่ท่านก็ปฏิบัติของท่านท่านไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกแต่นี่เห็นไง ก็เป็นบ้านของโยมธิดาไหมล่ะ โยมก็อยากที่จะบำรุง อยากที่จะให้มันเจริญรุ่งเรือง ก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้แบบอลังการอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันขัดสนน่ะ ก็ไปแต่งเติมได้เช่นแท่งน้ำอ่ะ น้ำไม่มีจะกิน แล้วท่านก็มาขัดว่าทำทำไมแท่งน้ำทำไมไม่บอก เป็นเจ้าอาวาสนะแล้วใครรู้จักท่านบ้าง ถามหน่อยเขารู้จักแต่ธิดาน้อย และวัดที่ท่านได้บารมีใหญ่โตเพราะใคร ก็เพราะว่าโยมธิดาน้อย จะพูดคำว่าพระเนรคุณโยมก็ว่าได้ ท่านไม่ได้รู้จักพุทธวัฒนะเลย โยมนี่แหละเป็นคนนำพาและมาใส่ร้ายโยมอ่ะ และโยมนี่แหละเป็นคนดึงกลุ่มเข้ากลุ่มธรรมะต่างๆน่ะจนท่านได้บารมีอ่ะ แล้วก็มาใส่ร้าย ตลบหลังอย่างเงี้ย เนรคุณไหมเนี่ยเนรคุณญาติโยมไหมเนี่ย แล้วไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะแล้วก็ไม่เคยสู้เลยอ่ะ และใส่ร้ายเพื่ออะไร เคยยุ่งไหมไม่เคยยุ่ง พิจารณาดีๆ จะเรียกว่าอะไร ตอนนี้ยังเรียกคำว่าพระอยู่นะ อย่าให้หมดความอดทนค่ะ ถ้าจะเลิกก็เลิกนะไปไลฟ์สด ใส่ร้ายธิดานาคีโขงเจียมอยู่ช่องอีทับทิมน่ะ กับคู่กรณีน่ะมันเอามาเผยแพร่คุกคามขู่ มันคิดว่าเป็นเรื่องจริงไง เลิกนะ ยังให้โอกาสอยู่นะ ถ้าหากว่าผิดจริงก็ไปแจ้งความดำเนินคดี อย่ามาทำแบบนี้เลย มันเสียหาย